คุณผู้ชมวันนี้หรือว่าช่วงนี้ใครที่จะไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะโทรเช็คกับที่อำเภอนิดนึง
อืม
ว่าทำได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนี้บางที่เนี่ยขาดแคลนวัสดุที่ใช้ทำบัตรนะเชื่อไหม
ค่ะ อ้าว
ไม่น่าเชื่อว่ายังมีปัญหานี้อยู่นะคะแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
บางพื้นที่นี่เห็นบอกว่าเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยปีละครั้งที่วัสดุในการทำบัตรเนี่ยมันไม่มีและบางทีเนี่ยคนเนี่ยพอไม่รู้ก็ไปรอแล้วรอเก้อทีนี้บางที
หมด
ไอ้
ไปรอทั้งวัน
เลยเหรอคะ?
ไอ้ตัวบัตรฟ้า ๆ ที่ถึงเวลาเขาจะเอาไว้พิมพ์เนี่ยเนาะพิมพ์พิมพ์บัตรออกมา
โอ้ ใช่
โอ้
ขาดแคลนแล้วก็แบบไม่มีกำหนดด้วยนะคะ
ครับ
ว่าจะได้วัสดุมาเมื่อไหร่ค่ะคราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ที่ว่าการอำเภอกระสังที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อ้าว ที่พื้นที่เดียวกับดิฉันที่เพิ่งอ่านจบไปเมื่อสักครู่นี้ที่เขาเอาปืนตบอยู่ที่กระสังเหมือนกันบุรีรัมย์
โอ้ค่ะพื้นที่เดียวกันเลยนี่
อ๋อ
ค่ะ
แหละคือชาวบ้านบางส่วนก็ไปทำบัตรนะแต่ว่าผิดหวังไปตามๆกันเลยค่ะหลังทางอำเภอแจ้งว่าวัสดุสำหรับทำบัตรที่อำเภอไม่มีแล้วก็ระบุไม่ได้ด้วยนะคะว่าวัสดุทำบัตรประชาชนเนี่ยจะมาตอนไหนเมื่อไหร่คือต้องรอจากทางกระทรวงมหาดไทยนะคะนางสาววรรณวิสาบอกว่าอยากให้ทางกระทรวงมหาดไทยเร่งนำวัสดุสำหรับทำบัตรประชาชนส่งมาที่อำเภอโดยเร็วค่ะเพราะว่าบัตรประชาชนมีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
ครับ
ก็ถามเขาอยู่ว่าจะมีบัตรอีกทีตอนไหนเขาก็บอกว่ายังไม่รู้ต้องรอดูก่อน ต้องรอตามข่าว ช่วยเร่งให้หน่อยค่ะ เพราะว่านี่ก็จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนเหมือนกัน เพราะว่าบัตรประชาชนมันก็สำคัญ ใช่ค่ะจะเอาไปทำนู่นนั่นนี่ก็ไม่ได้
ก็คือจะงัดไปหมด
ใช่ค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านอีกคนนะคะชื่อว่านายบรรจงค่ะก็มารอทำบัตรเหมือนกันแต่ว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่าวัสดุทำบัตรประชาชนไม่มีตอนนี้ขาดแคลนทั่วประเทศเจ้าหน้าที่แจ้ง้แบบนี้นะทั่วประเทศจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะคะสำหรับเหตุการณ์วัสดุสำหรับทำบัตรขาดแคลนเคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วค่ะและคราวนี้ก็มาเกิดขึ้นอีกในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ
โอ ครับ
ค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ